Going under. Oh.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Peeravit Studio วันนี้จะมาแนะนำการใช้ Google Classroom การสร้างห้องเรียนแบบง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเราเปิด Google ขึ้นมานะครับ ไปที่จุด 9 จุดนะครับ คลิกขึ้นมา 1 ทีนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนไปดูที่ห้อง Classroom ของ Google นะครับ ไปคลิกที่ห้องของ Google Classroom ขึ้นมาครับหนึ่งครั้งนะครับ รอระบบมันอัปโหลดขึ้นมานะครับ ระบบมันจะเปิดหน้าห้องเรียนขึ้นมานะครับ เรายังไม่เคยสร้างห้องเรียนมันก็จะว่างเปล่าลักษณะนี้ ไปที่เครื่องหมายบวกครับ กดสร้างชั้นเรียนนะครับ มันจะมี 2 หัวข้อนะครับ สร้างชั้นเรียนกับเข้าร่วมชั้นเรียน เราไปเลือกที่สร้างนะครับ เพราะเราเป็นครูผู้สอนนะครับ คลิกที่ช่องนะครับ แล้วก็ทำต่อนะครับ ไปตั้งชื่อให้หมดทุกช่องเลยนะครับ หรือจะ 2 ช่องแรกก็ได้ครับ 2 ช่องหลังอาจจะเว้นไว้ก็ได้นะครับ ก็ตั้งชื่อห้องเรียนไปนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใช้การทดสอบนะครับ การสร้างห้องนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราตั้งให้ครบทุกช่องก็ได้ หรือเราจะตั้งแค่ช่องเดียวก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ใส่ชื่อไปนะครับ ใส่ชื่อเสร็จนะครับ ก็จะไปคลิกตรงคำว่าสร้างนะครับ คลิกตรงคำว่าสร้างนะครับใส่ชื่อเสร็จนะครับ คลิกคำว่าสร้าง แล้วห้องเรียนก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ห้องเรียนก็จะปรากฏขึ้นมา คลิกคำว่าสร้างขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ระบบจะสร้างห้องเรียนขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็กดยอมรับไปนะครับ อะไรมันเด้งขึ้นมาเรากดยอมรับไปนะครับ อันนี้คือรหัสการเข้าใช้ห้องเรียนครับ ที่จะเอาไปให้นักเรียนทำการบ้านนะครับ สามารถเพิ่มงานต่างๆได้ในเมนูต่างๆ เมนู stream จะเป็นหน้าแรกนะครับ เมนูงานชั้นเรียน เมนูผู้คนนะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆ อย่างลักษณะนี้นะครับ การสร้างงานนะครับ ก็สามารถไปสร้างงานสร้างการบ้านให้เด็กๆได้นะครับ ตามเมนูต่างๆนะครับ จะเพิ่มเป็นงานก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งต่างๆไปนะครับ สามารถพิมพ์คำสั่งต่างๆนะครับ การสร้างงานนะครับ เราก็สามารถเพิ่มไฟล์ได้นะครับ สร้างนะครับ เพิ่มงานเพิ่มไฟล์ได้นะครับ ลักษณะนี้ครับ หัวข้อต่อไปนะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆอย่างนี้นะครับ สร้างได้ทุกอย่างครับ เป็น Google Form ก็ได้นะครับ เป็นแบบฝึกหัดเป็น Google Form ก็ได้ครับ สร้าง ลักษณะนี้นะครับ จะมีคะแนนต่างๆให้นะครับ นี่คือวิธีการสร้างงาน ให้กับนักเรียนนะครับ หรือเราจะตั้งคำถามก็ได้ครับ ให้นักเรียนตอบตรงในห้องเรียนเลยก็ได้นะครับ นักเรียนตอบตรงในห้องเรียนก็ได้นะครับ หรือเราจะเพิ่ม เนื้อหาต่างๆนะครับ แทรกเนื้อหาแทรก พวก PowerPoint หรือแทรกวิดีโอ สามารถแทรกได้หมดเลยนะครับ หรือ YouTube ต่างๆ สามารถแทรกได้หมดนะครับ หรือเราจะโพสต์เรื่องเดิมซ้ำก็ได้นะครับ สามารถคลิกโพสต์ซ้ำในเรื่องต่างๆนะครับ ในหน้านี้ได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้คือเมนูการสร้างงานนะครับ ตอนนี้ผู้คนนะครับ เราสามารถจะเพิ่มนักเรียนก็ได้นะครับ กดที่บวกแล้วก็ใส่ชื่อใส่อีเมลลงไปนะครับ ใส่ชื่อก็ได้หรือใส่อีเมลก็ได้นะครับ หรือจะเพิ่มครูก็ได้นะครับ เพิ่มครูเนี่ย แนะนำให้เป็นการเพิ่มอีเมลนะครับ เดี๋ยวคุณครูที่ เข้ามาในห้องนี้ก็สามารถตรวจงานเกิดการบ้านต่างๆ ร่วมกับคุณครูของห้องหลัก นะครับทำทุกอย่างเหมือนคุณครูได้หมดนะครับ ยกเว้นลบการใช้ห้องนะครับ คุณครูแอดมินเท่านั้นที่จะลบได้นะครับ ลักษณะนี้ครับก็จะเป็น ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการสร้างห้องเรียนนะครับ ง่ายมากครับ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวระบบมันพาเราทำเองทุกอย่างนะครับ ที่สำคัญมันเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ มันสร้างง่ายๆเองนะครับ ไม่ยากนะครับ พอเราสร้างเสร็จแล้ว ถือว่าเป็นการใช้ได้ของการสร้างห้องนะครับ แล้วก็ปิดห้องไปนะครับ ต่อไปเรามาดูการสร้างห้องแบบ ใช้ โทรศัพท์มือถือนะครับ ขั้นแรกล่ะครับขั้นแรกเราเปิดหน้าจอมือถือขึ้นมาก่อนนะครับ ไปเปิดที่ Google Play Store นะครับ ไปดาวน์โหลดนะ Google Classroom ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ผมก็จะคลิกเปิดเข้าไปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ก็จะคลิกเปิดเข้าไปนะครับใน Google Classroom นะครับ ห้องเมื่อกี้ที่ผมสร้างจาก คอมนะครับ มันก็จะปรากฏอยู่นี้สร้างจากมือถือก็คล้ายกันครับไปคลิกที่บวกเหมือนเดิมครับ สร้างชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ไปคลิกตกลงนะครับ ก็ทำต่อนะครับ ก็ตั้งชื่อเหมือนเดิมนะครับเพียงจากเปลี่ยนหน้าตาจาก คอมพิวเตอร์มาเป็นโทรศัพท์มือถือแค่นั้นเองนะครับ สามารถสร้างได้ทั้ง2อย่างนะครับ สามารถสร้างได้นะครับ ทั้งโทรศัพท์มือถือและก็ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ แต่สร้างจากโทรศัพท์มือถือมันอาจจะดูตัวเล็กไปหน่อยนะครับ ใครมีแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ แท็บเล็ตจอใหญ่ๆ10 นิ้ว 8 นิ้ว พวกนี้นะครับ ก็จะสร้างลักษณะเดียวกันนะครับเราก็กรอก รายละเอียดในการสร้างห้องเรียนให้หมดนะครับท่านผู้ชม นะกรอกครบ ทุกช่องแล้วเราก็ไปคลิกคำว่าสร้างเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ระบบมัน วิดีโออัดไปเรื่อยๆนะครับ ในการสร้างชั้นเรียนนะครับ อัดวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ยากนะครับ พอกรอกครบทุกช่องนะครับ อาจจะกรอกแค่2ช่องหรือ3ช่องก็ได้นะครับ ในหน้านี้นะครับ ถ้าเราอยากใส่รายละเอียด เยอะแล้วก็กรอกให้ครบทุกช่องนะครับ แล้วก็คลิก คำว่าสร้างชั้นเรียนนะครับ ระบบก็จะพาไป สร้างหน้าชั้นเรียนนะครับ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ นี่ครับหน้าชั้นเรียนนะครับ ก็จะเป็นการสร้างห้องเรียนนะครับ ก็จะมีหน้า stream หน้า งานของผู้เรียนหน้าผู้คนเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะ เล็กกว่าคอมพิวเตอร์นิดนึงนะครับ ก็สามารถเพิ่มนักเรียนได้เหมือนกันนะครับ และยังเพิ่มครูได้เหมือนกันนะครับ นี่ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เพิ่มงานได้เหมือนกันนะครับ สามารถเพิ่มงานตรงเครื่องหมายบวก นะครับ สามารถเพิ่มงานได้ตรงเครื่องหมายบวก เล็กๆกลมๆนั่นนะครับสามารถ ทำทุกอย่างได้เหมือนคอมพิวเตอร์เหมือนเช่นกันนะครับ สร้างงานนะครับ สร้างการบ้านได้เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะไม่ถนัดการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็อาจจะมาใช้มือถือนะครับนี่ครับ ช่องนี้นะครับ เมนูตรงนี้จะเป็นการสร้างงานสร้างการบ้านให้เด็กๆนะครับ ใส่ชื่องานใส่การบ้านแทรกนะครับ รายละเอียดต่างๆลงไป เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นการสร้างคะแนนนะครับ นะเราจะกำหนดคะแนนในงานของเด็กๆ กี่คะแนนก็ว่าไปนะครับ ระบบมันก็จะบันทึก คะแนนไว้ในห้องเรียนนี้นะครับ บันทึกชื่อบันทึกคะแนนนะครับ ปรับเกรดได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถือเป็นการสร้างเสร็จสมบูรณ์นะครับ
หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แสดงความคิดเห็นใต้คลิป นี้ได้เลยนะครับ ครั้งต่อไปเดี๋ยวจะมานำเสนอสิ่งใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ